10 วันหลังเหตุการณ์ระเบิดที่เกิดขึ้นที่ตลาดมูโนะจากการระเบิดของโกดังเก็บพลุในพื้นที่ค่ะมาวันนี้เจ้าหน้าที่เตรียมส่งฟ้องสามีภรรยาที่เป็นเจ้าของโกดังพลุที่เกิดระเบิดขึ้นแล้วนะคะโดยจะเป็นการส่งฟ้องก่อนเที่ยงวันนี้ส่วนในชั้นพนักงานสอบสวนเจ้าหน้าที่คัดค้านการประกันตัวค่ะติดตามล่าสุดกับคุณติชิลาพุทธสารพันธ์รายงานสดมาจากอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสคุณติชิลาคะ
แม้เจ้าหน้าที่จะตั้ง4ข้อหานะคะแต่ว่าในส่วนของเจ้าของโกดังพลุที่เกิดระเบิดในตำบลมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสนั้นปฏิเสธในข้อหากระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะคะขณะเดียวกันในส่วนของผู้ได้รับผลกระทบนั้นเรียกร้องให้มีการเยียวยาอย่างเหมาะสมค่ะ ก่อนช่วงเที่ยงวันนี้ซึ่งจะครบกำหนดในการควบคุมตัว 48 ชั่วโมงนะคะเจ้าหน้าที่เตรียมส่งฟ้องนายสมปองนกุลนะคะรวมถึงในส่วนของภรรยานะคะซึ่งได้เข้าขออภัยค่ะ เจ้าของโกดังดอกไม้ไฟที่เกิดระเบิดในตำบลมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสนะคะหลังการสอบสวนเครียดมานานเกือบ2วันค่ะโดยเจ้าหน้าที่ได้ตั้งข้อหากระทำความผิดกระทำการโดยประมาทและกระทำการนั้นเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายได้รับความอันตรายสาหัสนะคะและได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจร่วมกันทำสั่งนำเข้าหรือค้าดอกไม้เพลิงโดยไม่ได้รับอนุญาตร่วมกันฝ่าฝืนในคำสั่งเจ้าพนักงานตามพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินและร่วมกันก่อสร้างดัดแปลงหรือเคลื่อนย้ายอาคารโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะโดยทั้งสองคนนั้นปฏิเสธที่จะรับสารภาพในข้อหากระทำความผิดฐานประมาทนะคะอย่างไรก็ตามค่ะในชั้นพนักงานสอบสวนนั้นจะคัดค้านการประกันตัวทั้งสองคนค่ะ ขณะที่ในที่เกิดเหตุนะคะเจ้าหน้าที่ทยอยนำไม้กระเบื้องมุงหลังคาเหล็กและอุปกรณ์ก่อสร้างที่ได้รับบริจาคมามอบให้ชาวบ้านที่ได้รับความเสียหายจากแรงอัดของระเบิดนะคะโดยเฉพาะบ้านที่เสียหายซึ่งอยู่ใกล้ที่เกิดเหตุที่เสียหายอย่างหนักค่ะขณะที่บ้านของชาวบ้านบางหลังที่พอมีกำลังทรัพย์และมีแรงก็พยายามซ่อมแซมเองไปพลางก่อนนะคะเพื่อให้พออยู่ได้ค่ะอย่างบ้าน3ชั้นที่เปิดเป็นร้านค้าของนายสุภกรแสงมณีที่ใช้เงินลงทุนก่อสร้างร้านค้าไปกว่า5ล้านบาทและร้านนั้นได้เพิ่งเปิดแค่4เดือนก็พังเสียหายเกือบทั้งหมดนะคะเนื่องจากโครงสร้างส่วนใหญ่นั้นทำจากกระจกและผนังบ้านที่เป็นปูนซีเมนต์ก็แตกร้าววันนี้แม้จะร่วมคนงานนั้นไปซ่อมแซมไปพลางก่อนแต่ความเสียหายที่เกิดขึ้นจำนวนมากก็อยากให้หลายฝ่ายนั้นเยียวยาค่ะ
คือกำลังใจอ่ะมันมาอยู่แล้วแต่คือ ความเสียหายเรื่องแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พวกของสิ่งของอะไรพวกนี้มันกำลังใจมันให้ไม่ได้ใช่มันก็จะต้องใช้ตัวเงินมาช่วย
วันนี้เป็นไปอย่างเข้มข้นนะคะก่อนการลงพื้นที่ของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีที่จะเดินทางมาเยี่ยมให้กำลังใจผู้ได้รับผลกระทบค่ะโดยตำบลมูโนะนั้นถือว่าเป็นฐานที่มั่นสำคัญของพรรคพลังประชารัฐนะคะและมีสสของพรรคในพื้นที่ค่ะโดยก่อนหน้านี้นะคะนายสัมพันธ์มยุโสสสนราธิวาสเขต3พรรคพลังประชารัฐปฏิเสธว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการค้าขายพลุผิดกฎหมายหลังมีกระแสโจมตีว่ามีนักการเมืองหนุนหลังนะคะซึ่งก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยมีชาวบ้านเข้ามาร้องเรียนกับตัวเองในเรื่องนี้ค่ะและเห็นว่าเป็นหน้าที่ของตำรวจในการควบคุมติดตามนะคะ ตรงกับความเห็นของนายอามินมะยูโซะ สสนราธิวาสเขต 2 พรรคพลังประชารัฐขอร้องให้ทุกส่วนนั้นเสพสื่ออย่างมีสติและอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นรีบดำเนินการนะคะรวมถึงให้รัฐดูแลเยียวยาอย่างเท่าเทียมและไม่อยากให้นำเรื่องส่วยมาโยงกับการเมืองค่ะ ในขณะนี้ในส่วนของภาคส่วนต่างๆนั้นอยู่ระหว่างการรอพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณที่จะลงพื้นที่นะคะในช่วงใกล้เที่ยงวันนี้ค่ะขณะเดียวกันหลังจากนี้พลเอกประวิตรนั้นก็จะเดินทางไปยังที่เกิดเหตุนะคะและเยี่ยมให้กำลังใจผู้ที่ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสุไหงโกลกค่ะและนี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดจากจังหวัดนราธิวาสค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ